เมื่อพวกผมจะทำหนังสั้นโรงเรียนคุณธรรม เมื่อต้องหาความหมายของคำว่าสตรีประเสริฐศิลป์ ผมก็คงคิดไม่ออกแล้วว่าจะมีใครเข้าใจความหมายนี้ดีเท่ากับพี่ๆม.6 แล้วครับผม
ผมว่าสถานที่ที่ทำให้เราได้มีความซื่อสัตย์ ที่เป็นที่ที่ทำให้เราได้ฝึกเป็นที่แรกๆน่าจะเป็นที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนได้สอนให้พวกเราซื่อสัตย์ต่อตัวเอง รู้หน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อสังคม แล้วก็ไม่มีการทุจริต ผมว่าแค่พวกเรามีความซื่อสัตย์มันก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เรากลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ จากที่หนูเคยเรียนโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์นะคะ หนูก็รู้สึก อุ่นใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยใส่ใจกับทุกรายละเอียดของนักเรียนเลยนะคะ คุณครูเนี่ยจะคอยสอนเราตลอดว่า เราต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง เราต้อง รับผิดชอบหน้าที่หรือว่าภาระงานที่เราได้รับมอบหมายมา ต้องทำให้มันเสร็จลุล่วง
เมื่อไหร่ที่เราผิดพลาด ที่นี่ จะให้โอกาสให้เราได้ปรับปรุงและเรียนรู้อยู่เสมอ เรียนรู้ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์ ไม่ทุจริต และโรงเรียนก็ยังสอนให้เราเรียนรู้ความสุขจากการให้ สู่การเป็นแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
ในส่วนของเป้เองนะคะ เป้เป็นประธานชมรม To be Number One ค่ะ ซึ่งในการเบิกจ่ายงบต่างๆของชมรม ทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยความสุจริต โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ และเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้แก่สังคมค่ะ เพราะเป้เห็นคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดี และโรงเรียนก็ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่สุจริตค่ะ
ในชีวิตของคนเราแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น ความซื่อสัตย์ถือเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญ ทุกอย่างที่ตรงไปตรงมา จะทำให้ความขัดแย้งลดลงได้
ผมว่าการที่คนเราจะมีความสุขได้นั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้รับเสมอ การที่เราได้เป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นให้ความสุขให้อะไรกับผู้อื่นก็ตาม ผมว่าสิ่งนั้นอาจจะทำให้เรามีความสุขก็ได้นะครับ
คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าสตรีประเสริฐศิลป์เป็นแค่โรงเรียน แต่สำหรับผมนั้น มันเป็นบ้านเป็นครอบครัว
โรงเรียนให้หนูมากกว่าที่ทุกๆคนเห็นนะคะ
หนูได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำหนูได้พัฒนาทักษะต่างๆของหนูหนู ทำจนหนู ได้ทุนการศึกษามา
ก็ คุณครูเนี่ยได้สอนให้รู้เกี่ยวกับการซื่อสัตย์ต่อตนเอง แล้วก็การมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ
ไม่รู้ว่าเราจะหาครูแบบนี้ได้ที่ไหนอีก คือหนูแบบว่า รู้สึกว่า คุณครูที่นี่อบอุ่นที่สุดแล้วค่ะ
ตามที่นักเรียนโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ของเรานะคะได้ จัดทำคลิปที่เกี่ยวกับคุณธรรม แล้วก็ส่งเข้าประกวดนะคะได้เข้ารอบ รางวัลที่ได้จะต้องมาด้วยน้ำมือ น้ำพลัง น้ำใจ ใจรัก ถ้านักเรียนรักที่จะทำ นักเรียนก็จะทำได้ดีนะคะ บวกกับความมุ่งมั่น ความพยายาม ทุ่มเท คิด สร้างสรรค์ทำงานเป็นทีม และรู้บทบาทของตัวเองนะคะ ก็ขอชื่นชม นักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ที่เขาสามารถใช้เวลา 24 ชั่วโมงที่เขาได้มาเท่าทุกคน แต่เขาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่าถือว่านักเรียนที่เป็นตัวแทนก็คือเป็นผลผลิตของโรงเรียนนะครับ ที่จะสามารถผลักดันตัวเองนะครับ ไปจนถึงขั้นของการจัดทำนะครับ เป็นคลิปวิดีโอส่งประกวด อยากจะขอบคุณนะครับ คุณครูที่สามารถผลักดันนะครับ ดูแลส่งเสริมนักเรียนนะครับ ให้เป็นไปตามสิ่งที่โรงเรียน ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
ค่ะ จากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้นำเสนอจะเห็นได้ว่านักเรียนของเรานะมีคุณธรรมในหลายๆด้าน อย่างเช่นในเรื่องของความรับผิดชอบ แบ่งปัน มีน้ำใจ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ลูกๆชาวสตรีประเสริฐศิลป์ของเรานะได้ปลูกฝังกันมาอย่างยาวนานค่ะ
สำหรับโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ของเรานั้นเข้าร่วมโรงเรียนคุณธรรมเพื่อมุ่งเน้นสร้างคนดีให้กับบ้านเมือง โดยความหมายของโรงเรียนเรานั้นเราจะมุ่งเน้นว่าคุณธรรมนำความรู้ ดังนั้นนักเรียนทุกคนในโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์จะต้องมีคุณธรรมเป็นพื้นฐาน และเชื่อว่านักเรียนจะได้รับประสบการณ์ต่างๆในการทำกิจกรรมและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ค่ะหนูอยากจะขอบคุณโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์แล้วก็คุณครูทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นผู้หล่อหลอมให้หนูเป็นคนดีสอนหนูหลายๆด้านแล้วก็ขอบคุณที่มอบโอกาสหนูให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำแล้วก็หนูจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีอย่างที่ทุกคนสอนหนูเลยนะคะและหนูก็จะเป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนเลยค่ะ
คุณธรรมนะครับก็เหมือนบทเรียนบทเรียนหนึ่งนะครับที่จะคอยขัดเกลานะครับแล้วก็คอยพัฒนาตัวของเรานะครับให้กลายเป็นคนที่ดีและมีคุณภาพนะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้ออกไปสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมในอนาคตได้นะครับ
หนูก็ขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้หนูได้เรียนรู้ว่าคุณธรรมไม่ใช่แค่ข้อความค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่หนูได้รับการปลูกฝัง แล้วก็เติบโตในจิตใจของหนูค่ะ
ทำทุกวันนี้ดีอยู่แล้ว คลิปทุกคลิปที่นักเรียนทำอยากให้ทำแบบต่อเนื่อง ทำแล้วก็ไปเผยแพร่ เยาวชนเข้ามาดูแล้วเอาไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น อยากเห็นเป็นอย่างนั้นตลอดไปค่ะ